สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ครับ บ่ได้อัพคลิปลง โดนแล้วครับ นานแล้วบ่ค่อยได้ลงครับยุ่ง อยู่กับหน้างานเก่าเลยครับ บ่อดิน6 ไร่ งานป้อนดินลงเขื่อน กันตลิ่งพังแม่น้ำโขง ตำบลหินโงมครับ งานนี้ทำมาร่วมปีเข้าปีที่2แล้วครับ หน้างานบอกว่าจะให้เสร็จภายในปีนี้ เบิ่งก่อนครับ ว่าจะเสร็จบ่ เพราะว่าฝนก็จะเริ่มมาครับ อยู่กับซาซิก200ครับฮิตาชิ 5G ทีมงานเสี่ยคิงพันปา อำเภอพลพิสัย มารับงานอยู่หนองคายครับ อยู่อำเภอเมือง มีไผเคยใส่รถฮิตาชิรุ่นนี้นะครับนี่ ที่เห็นมันซ่าๆอยู่นี่มันมอเตอร์คันเร่งตายแล้วครับนี่มอเตอร์คันเร่งเสีย ได้เอาโซ่เอาเชือกดึงคันเร่งไว้ครับตัด ออโต้คันเร่งออก แล้วก็เอา เชือกดึงครับ รอบก็เลยไม่ได้ ทำงานก็ดูแบบช้าๆตักก็ไม่ขุดก็ไม่อยากเข้าครับ ดินมันแข็งครับพี่น้องเบิ้งดินสภาพดิน เปิดนาดินออกนิดเดียวก็เจอดินเหนียวดินเหนียวแบบ โอ้ถ้ารถบ่สู้แข็งอีหลีนี่ไปบ่รอดครับ ดินแข็งอีหลี ดินก็บ่ค่อยแข็งนะครับแต่มันเหนียว สมซื่ออีหลีดินเหนียวขุดยาก นี่ครับ งานก็สเปคงานก็จะอยู่ประมาณนะครับเต็มกล้องมืด สูง80 เซน เต็มกระบะมืดนี่27 ตัน800 โลนะครับนี่ ถ้า10 ล้อนี่เกินครับน้ำหนักเกิน เพราะว่าผมเอารถไปชั่งลองดูแล้วเต็มกระบะมืด ดินเหนียวแบบนี้แหละครับดินหนักๆแบบนี้ อยู่ประมาณ27 ตัน800 โล ไปแล้วครับ โอ้ย ถ้า10 ล้อนี่เกินครับ ก็เลยต้องได้ ใช้12 ล้อ รอดตัวไปครับ มันต้องปรับเปลี่ยนครับตาม สภาพครับ เพราะว่าตาชั่งน้ำหนักดุมากครับโซนหนองคาย เพราะว่าทำถนนใหม่ เขาไม่ให้รถน้ำหนักเกินวิ่ง ย่ำก่อนทางพังหมด ตาชั่งลอยออกมาแทบ ทั่วอาทิตย์ครับ เลยต้องเตรียมตัวกัน ต้องปรับสภาพครับนี่ครับ ขึ้นเกียร์หนึ่งได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องขึ้นโล ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าหน้างานนี้จะเสร็จ อีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอรับชมครับ ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการทำงานหน้างานนี้ ที่แน่นี่สตาร์ทปีที่2แล้วครับนี่ เริ่มปีที่2เดี๋ยวจะทยอยอัพคลิปลงเรื่อยๆครับ เผื่อ FC จะลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ ฝากทีมงานหนองคายดินด่วน นี่ครับสภาพทางออกบ่อ ก็มีรถน้ำครับ รับผิดชอบครับนี่เห็นไหม ฝุ่นเยอะไปก็ ชาวบ้านแถวนี้เขาเดือดร้อนครับ เดี๋ยวโดนคอมเพลนอีกว่าฝุ่นเยอะ ต้องมีรถน้ำ โดนขับรถน้ำ นำหน้าไปแล้ว ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ